ที่เมืองเมืองหนึ่งในระหว่างที่ทหารยามกำลังจะปิดประตูเมืองโทโมะกับโยกิริก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่พอดีซึ่งชาวเมืองที่นี่ก็ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกทั้งสองคนก็เลยต้องมานั่งรอล่ามไม่นานล่ามก็ได้เดินทางมาถึงซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่ามาซาฮิโตะมาซาฮิโตะก็ไม่ค่อยจะพอใจพวกโยกิริสักเท่าไหร่เพราะโดยปกติแล้วคนที่จะเข้าเมืองได้จะต้องจ่ายภาษีซะก่อนแต่ผู้ที่มีคุณสมบัติจะเป็นนักปราชญ์นั้นจะไม่ต้องจ่ายภาษีโยกิริก็ได้ถามถึงกลุ่มคนที่มาก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาเดินทางไปเมืองหลวงกันยังไงแต่มาซาฮิโตะก็ไม่ตอบอะไรโยกิริที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะขอตัวก่อนแต่ในตอนนั้นมาซาฮิโตะก็ได้บอกกับโทโมะถ้าหากเป็นผู้หญิงล่ะก็สามารถไปค้างคืนที่คฤหาสน์ของฉันได้นะโทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธและรีบลากตัวของโยกิริออกไปทันทีโยกิริที่เห็นแบบนั้นก็ถามเป็นอะไรไปโทโมะก็บอกเธอก็แค่ไม่อยากให้โยกิริใช้สกิลสั่งตายกับเจ้านั่นล่ะนะโยกิริก็บอกนี่เธอเห็นว่าฉันเป็นฆาตกรหรือยังไงกันเนี่ยจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปเดินชมเมืองระหว่างที่เดินอยู่นั้นก็ได้ไปเจอกับสาวหูแมวคนหนึ่งซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่ามิเลยุมิเลยุก็ได้ถามทั้งสองคนคือผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นนักปราชญ์ที่เพิ่งเข้ามาในเมืองนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมถ้าหากมีปัญหาอะไรสามารถบอกให้เธอช่วยได้นะแน่นอนว่าไม่คิดเงินโยกิริก็ถามถ้าทำแบบนั้นแล้วเธอจะได้อะไรล่ะมิเลยุก็บอกฉันก็ได้มิตรยังไงล่ะมิตรสหายผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นนักปราชญ์หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จมิเลยุก็พาพวกโยกิริไปเดินช็อปจนค่ำมืดแต่พอรู้สึกตัวอีกทีทั้งสองคนก็ถูกพวกโจรล้อมเอาไว้ซะแล้วซึ่งนี่ก็เป็นแผนการของมิเลยุที่วางเอาไว้โทโมะที่รู้แบบนั้นก็เสียใจมากที่เธอหลงเชื่อความใจดีของมิเลยุโยกิริที่เห็นแบบนั้นก็ได้ถามกับพวกโจรนี่พวกแกต้องการเงินอย่างนั้นเหรอพวกโจรก็บอกแน่นอนอยู่แล้วแต่พวกฉันก็ยังมีอีกเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือการจับตัวผู้ที่มีคุณสมบัติเพื่อที่จะนำไปขายในราคาสูงๆอีกอย่างมันก็เป็นการแก้แค้นของผู้ที่ถือครองกิฟต์ด้วยล่ะนะเพราะพวกที่ได้รับกิฟต์นั้นจะชอบทำตัวกลางในเมืองผู้ที่ไม่มีกิฟต์อย่างพวกเราสู้ไม่ได้เลยโยกิริที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกงั้นฉันก็มีสิทธิ์ฆ่าพวกแกแล้วสินะพวกโจรที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกพวกที่ไร้ความสามารถสองคนอย่างพวกแกคิดเหรอว่าจะทำอะไรได้ในตอนนั้นโทโมะก็บอกให้มิเรยุกลับใจเพราะเห็นอย่างนี้หมอนี่ก็แข็งแกร่งนะมิเรยุที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดเยาะเย้ยจะพูดขู่ยังไงก็ไม่ได้ผลหรอกนะคนอ่อนแอสองคนที่ไม่ได้รับกิฟต์จากท่านนักปราชญ์จะมีปัญญาทำอะไรพวกเราได้กันโยกิริที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโกรธและได้สั่งตายพวกโจรที่อยู่ด้านหลังไปทั้งหมดพวกโจรที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจซึ่งสกิลสั่งตายของโยกิรินั้นก็รุนแรงเอามากๆถึงแม้ว่าโยกิริจะสั่งตายไปแค่แขนซ้ายหรือขาขวาคนคนนั้นก็จะตายในทันทีที่โยกิริทำแบบนั้นก็เพราะเขาพยายามจะหาวิธีออมพลังเพื่อที่จะได้ไม่ฆ่าให้ตายในทีเดียวจากนั้นโยกิริก็ได้ทำลายดวงตาของเจ้ามนุษย์สัตว์จนในตอนนี้พวกโจรที่เหลืออยู่ก็มีแค่มิเรยุกับหัวหน้าโจรแค่สองคนมิเรยุที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกกลัวและพยายามที่จะร้องขอชีวิตจากโยกิริแต่โยกิริก็ไม่สนใจและได้สั่งตายทั้งสองคนไป แต่ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะยังไม่ตายในทันที มิเรยุกับหัวหน้าโจรที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าโยกิริทำพลาดเลยใช้จังหวะนี้วิ่งหนีไป โทโมะที่เห็นแบบนั้นก็ถามว่าจะปล่อยพวกนั้นไปอย่างนั้นเหรอ โยกิริก็บอกไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ซึ่งมิเรยุกับหัวหน้าโจรที่หนีมาได้สักพักสกิลสั่งตายของโยกิริก็ได้ทำงาน จนทำให้ทั้งสองคนนั้นตายในที่สุด หลังจากที่จัดการกับพวกโจรเสร็จ โยกิริก็ชวนโทโมะออกเดินทางต่อ แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีทหารยามมาหยุดทั้งสองคนเอาไว้ ซึ่งสาวผมเหลืองก็พยายามที่จะสอบปากคำทั้งสองคน แต่โยกิริก็บอกสอบไปก็เท่านั้น เพราะเขาสองคนหลงทางมาและก็ได้เจอกับสถานการณ์แบบนี้แล้ว สาวผมเหลืองก็ได้บอกโกหก เพราะเธอนั้นเฝ้าจับตาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว เธอก็เห็นว่าจู่ๆพวกโจรนั้นก็ได้ล้มลงไปดื้อๆ โทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ ทั้งๆที่เห็นตั้งแต่แรกแต่ก็ไม่เข้ามาช่วยเนี่ยนะ สาวผมเหลืองก็บอกที่พวกเธอไม่เข้ามาช่วยก็เพราะพวกเธอกำลังตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าพวกนี้อยู่ ซึ่งพวกเธอก็กะจะตามรอยว่าทั้งสองคนถูกเอาไปขายที่ไหน ในตอนนั้นหนุ่มผมน้ำตาลก็ได้บอกเขาได้ใช้กิฟต์ตรวจสอบสองคนนี้แล้ว ที่ประเมินดูทั้งสองคนนี้ไม่มีกิฟต์ที่ท่านนักปราชญ์มอบให้ สาวผมเหลืองที่รู้แบบนั้นก็รีบจากไปทันที อยู่กับเจ้าพวกนี้ก็เสียเวลาเปล่า หนุ่มผมน้ำตาลที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาขอโทษพวกโยกิริที่หัวหน้าของเขาทำตัวเสียมารยาท โยกิริก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็ขอให้แนะนำที่พักให้กับพวกเขาหน่อย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาที่โรงแรม ซึ่งโยกิริก็ได้จองห้องพักสองห้อง พอขึ้นมาถึงที่ห้องพักโทโมะก็รีบกระโดดขึ้นเตียงด้วยความตื่นเต้น ในระหว่างที่โทโมะกำลังนอนอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีวิญญาณของสาวคนหนึ่งปรากฏขึ้นมา โทโมะที่เห็นแบบนั้นก็คิดวิญญาณนี่เหมือนกับพี่สาวของเธอเลยแฮะ โทโมะที่คิดได้แบบนั้นก็ตกใจ ทำไมพี่สาวของเธอถึงได้มาอยู่ที่ต่างโลกแบบนี้ได้ วิญญาณสาวก็บอกไม่ใช่นะ ฉันคือวิญญาณผู้พิทักษ์ เป็นภรรยาของลูกชายผู้ก่อตั้งสำนักดันโนอุระ มีนามว่าดันโนอุระโมโกะโมโกะ และที่เธอโผล่มานี่ก็เพื่อที่จะมาช่วยโทโมะ โทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็บ่น แล้วทำไมเพิ่งโผล่มาตอนนี้กันล่ะ โมโกะก็บอกเธอนั้นไม่สามารถโผล่ออกมาได้ เพราะชายคนนั้นเป็นตัวอันตรายเกินไป ด้วยเหตุนี้โมโกะก็เลยอยากจะให้โทโมะไปบอกกับโยกิริว่าวิญญาณอย่างเธอจะขอร่วมเดินทางไปด้วย โมโกะก็ได้บอกอีกว่าสาเหตุที่โทโมะไม่ได้รับกิฟต์มาก่อนหน้านี้ก็เป็นเพราะเธอขัดขวางเอาไว้ โทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธแบบสุดๆ โมโกะก็ได้ถาม นี่เธออยากจะได้สิ่งที่เกินความเข้าใจแบบนั้นจริงๆหรอ จริงอยู่ที่กิฟต์นั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่คนที่ได้รับกิฟต์ไปแล้วชีวิตของคนคนนั้นก็จะตกอยู่ในกำมือของนักปราชญ์คนนั้น โทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัย ถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่ได้รับกิฟต์ก็คงจะถูกปกป้องจากวิญญาณผู้พิทักษ์สินะ โมโกะก็บอกเรื่องนั้นเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะมีวิญญาณผู้พิทักษ์หรือเปล่า ในเช้าวันถัดมาโทโมะก็ได้มาหาโยกิริด้วยความเหนื่อยล้า โยกิริก็ถามเมื่อคืนนี้นอนหลับไม่สบายอย่างนั้นเหรอ โทโมะก็บอกใช่แล้วล่ะ ฉันมีเรื่องให้คิดตั้งหลายเรื่องน่ะ ในตอนนั้นเองพนักงานโรงแรมก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับทั้งสองคน โยกิริก็ได้ถามข้อมูลกับเธอเกี่ยวกับตำแหน่งของเพื่อนร่วมชั้น รวมไปถึงวิธีการที่จะไปที่นั่นพร้อมกับไอเทมพิเศษสำหรับแปลภาษา และวิธีการปกปิด status ด้วย ซึ่งสาวพนักงานก็ได้เตรียมทั้งหมดเอาไว้ให้กับโยกิริเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือตั๋วรถไฟที่จะเดินทางไปเมืองหลวง ก่อนไปโยกิริก็ได้เอาสมบัติฝากเอาไว้ที่นี่ด้วย ตัดมาในตอนที่พวกโยกิริกำลังเดินทางไปเมืองหลวง ซึ่งระหว่างทางโยกิริก็เอาแต่เล่นเกมโดยมีโทโมะนั่งปั่นเครื่องปั่นไฟให้ โทโมะก็ได้ถามพวกคนอื่นๆอยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรอ โยกิริก็บอกใช่ตามการคาดการณ์ของสาวพนักงานที่บอกมา ดูเหมือนว่าทุกคนจะออกเดินทางพร้อมกับฝึกฝนอยู่ในป่าธรรมชาติ โทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสงสัยในตัวของสาวพนักงาน รู้ลึกถึงขนาดนั้นเธอคนนั้นเป็นใครกันแน่นะ ในตอนนั้นเองโยกิริก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้ โยกิริก็ได้รีบผลักโทโมะให้นอนราบไปกับพื้น และในเสี้ยววิหลังคาโบกี้รถไฟก็ได้ถูกตัดขาดเป็นสองท่อน ตัดมาที่เมืองหลวง ทหารยามก็ได้พาคนบาดเจ็บกลับมาให้กับหัวหน้าใหญ่ที่เป็นนักปราชญ์ของพวกเธอตรวจสอบ ซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าเรน และคนที่พวกเธอพามาก็คือมนุษย์สัตว์ที่ถูกโยกิริสั่งตายดวงตาไปนั่นเอง เรนนั้นก็แปลกใจทั้งๆที่เธอเป็นสายเวทรักษากลับไม่สามารถรักษาดวงตาให้กับมนุษย์สัตว์คนนี้ได้ ถึงแม้ว่าเธอจะเปลี่ยนอวัยวะใหม่ให้ หรือแม้แต่ให้รับเลือดแวมไพร์ของเธอเข้าไป ดวงตาของมนุษย์สัตว์คนนี้ก็ยังไม่หายดี เรนที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสนใจว่ามนุษย์สัตว์คนนี้ไปโดนอะไรมากันแน่ แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีคนบุกรุกเข้ามาในห้อง หนุ่มผมน้ำตาลที่ได้ตรวจสอบก็ได้บอก คนที่บุกรุกเข้ามานั้นเป็นคลาสผู้กล้า ตัดมาทางด้านโยกิริ หลังจากที่ตั้งตัวได้ทั้งสองคนก็ได้ออกมาตรวจสอบด้านนอกว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เจอกับชายผมเหลืองคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับหุ่นเหล็กอยู่ ไม่นานชายผมเหลืองก็สามารถจัดการกับหุ่นเหล็กตัวนั้นได้ ซึ่งชายผมเหลืองคนนี้ก็มีชื่อว่าซันทาโร่เป็นนักปราชญ์ผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ต่างพากันแตกตื่นและรีบวิ่งหนี ซันทาโร่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกฉันจะไม่ยอมให้ใครหนีไปได้เป็นอันขาด จากนั้นซันทาโร่ก็ได้ใช้เวทน้ำแข็งแช่แข็งทุกคนเอาไว้ ตัดมาทางด้านเรน ผู้กล้าก็ได้เข้ามาโจมตีเรนแบบไม่ยั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าเรนนั้นจะไม่เป็นอะไร เพราะเธอนั้นสามารถฮิวตัวเองได้ เรนก็ได้ถามทำไมถึงได้มาโจมตีเธอที่เป็นนักปราชญ์กันล่ะ ผู้กล้าก็ได้บอกที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะฉันไม่สามารถทนความโหดร้ายของพวกเธอได้ยังไงล่ะ จากนั้นผู้กล้าก็ได้ระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ออกมาทันที ตัดมาทางด้านโยกิริ โยกิริก็ได้ถามกับซันทาโร่ว่าทำไมถึงได้โจมตีเขาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ซันทาโร่ก็ได้บอกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร การที่พวกแกเห็นนักปราชญ์ก็ควรจะก้มหัวให้สิ พอพูดจบซันทาโร่ก็ได้ตายไปทันที จากนั้นหุ่นเหล็กก็ได้เข้ามาคุยกับโยกิริ ซึ่งหุ่นเหล็กตัวนี้ก็มีชื่อว่าเอ็กเกรเซอร์ ในตอนนั้นเองทางด้านผู้กล้าที่ระเบิดพลังออกมาทั้งหมด แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเรนได้เลย ผู้กล้าที่เห็นแบบนั้นก็ตกอยู่ในความสิ้นหวัง ผู้กล้าก็ขอให้เรนฆ่าเขาไปซะ ตัดมาทางด้านโยกิริ เอ็กเกรเซอร์ก็ได้บอก ถ้าหากมีอะไรให้เขาช่วยได้เขาก็จะช่วย โยกิริที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอก ช่วยพาเขากลับโลกเดิมหน่อยสิ เอ็กเกรเซอร์ก็บอกเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะเขานั้นสามารถกลับได้แต่โลกของตัวเองเท่านั้น โยกิริก็เลยอยากจะขอไปเยี่ยมโลกของเอ็กเกรเซอร์หน่อย แต่เอ็กเกรเซอร์ก็ตอบปฏิเสธ เพราะเขาไม่สามารถพาตัวอันตรายอย่างโยกิริไปที่โลกของเขาได้ อีกอย่างการที่จะกลับไปยังโลกนั้นๆจำเป็นต้องมีพิกัดที่ชัดเจนและต้องมีพลังมหาศาลที่ใช้ในการกลับไป ในคืนนั้นเองพวกทหารยามก็ได้มาเจอกับศพของนักปราชญ์ซันทาโร่ เรนพอรู้เรื่องก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับชิออนทันที ซึ่งพวกเธอนั้นก็รู้ว่านี่เป็นฝีมือของโยกิริ ชิออนก็บอกเวทมนต์นี้คือเวทมนต์สั่งตาย ซึ่งเธอนั้นก็คิดถ้าหากเป็นซันทาโร่ก็น่าจะมีความต้านทานเวทสั่งตายอยู่ เรนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสนใจ ถึงแม้ว่าการรับมือกับพวกเอ็กเกรเซอร์นั้นจะสำคัญ แต่ก็จะเพิกเฉยกับเรื่องนี้ก็ไม่ได้ ชิออนก็บอกเดี๋ยวเรื่องนี้เธอจะเป็นคนจัดการเอง เรนนั้นก็ตอบรับ หลังจากที่ชิออนไปแล้ว เรนก็ได้บอกให้มาซายุกินำกองทัพอมตะไปที่มายาบุสะ เพราะมีความเป็นไปได้ที่กองทัพธรรมดาจะแพ้ ตัดมาทางด้านโยกิริ หลังจากที่เดินทางมาจนเหนื่อยทั้งสองคนก็ได้มานั่งพักกัน ในตอนนั้นโมโกะก็ได้โผล่มาพร้อมกับที่บอก เธอนั้นมีของดีจะมอบให้กับโทโมะ นี่คือดาบอิเล็กทรอนิกส์ที่เปลี่ยนรูปร่างได้ตามต้องการ ยิ่งไปกว่านั้นมันนั้นสามารถเลียนแบบชุดชั้นในของโทโมะได้อีกด้วย โทโมะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกทำไมถึงต้องพยายามสร้างอาวุธวิทยาศาสตร์เพื่อเรื่องอย่างว่าด้วยล่ะ
お主の服の一部に擬態させているわ。てか何しれっと SF っぽい武器を当たり前に使いこなそうとしてるの。